กาลครั้งหนึ่ง การพบใครคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจ กาลครั้งหนึ่ง ทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่ง สุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไป
สวัสดีค่ะ คณะผู้บริหาร คณะครู และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอดุลรุ่งวัฒนวิทย์ค่ะ นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายที่ทำงานอยู่ที่นี่ เริ่มแรกเลยเนี่ยที่เข้ามาที่โรงเรียนพระฤทัยดอนเมืองเนี่ยตอนนั้นอายุ 22 ค่ะ นะคะทำงานมารวมทั้งหมด 38 ปี ค่อนข้างยาวสำหรับชีวิตของคนหนึ่งคน นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องมีความผูกพันแน่นอน รู้สึกใจหายนะคะ ใจหายที่ชีวิตการเป็นครูของเราเนี่ย มันต้องถึงฝั่งแล้ว แล้วก็จะต้องออกจาก บ้านหลังที่สองที่เราเคยอยู่
สวัสดีค่ะ คุณครูสุวรรณรัตน์จันไดนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2507 การศึกษาระดับปริญญาโท สาขาหลักสูตรการสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สถานภาพสมรสกับนายสุริยันจันไดอาชีพธุรกิจส่วนตัว มีบุตรสาวหนึ่งคนร้อยเอกหญิงทิติสุดาจันได อาชีพรับราชการ แรงบันดาลใจที่ได้มาเป็นครู ตั้งแต่สมัย เป็นเด็กประถม พ่อแม่มีความมุ่งหวังที่จะให้ลูกเนี่ยได้รับ อาชีพ ความเป็นครู คุณครูก็ได้ชื่นชมชมเชย คุณครูโสนรัตน์ว่า เรียนดี เรียนเก่ง ลายมือสวย จึงให้ไปสอนเพื่อนๆ ก็ตั้งแต่วันนั้นมา ก็ได้ สานต่อจากที่คุณพ่อคุณแม่ได้ มุ่งหวังไว้
สวัสดีค่ะ คุณครูพรสุขชื่นบาน ปฏิบัติงาน ที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมืองเป็นเวลา 26 ปี ได้รับแรงบันดาลใจจากคุณครูผู้สอนในระดับประถมและมัธยมศึกษา คุณครูเป็นต้นแบบทั้งในการเรียนการสอน และในชีวิตประจำวันค่ะ
กราบสวัสดีคณะซิสเตอร์ผู้บริหาร ทุกท่าน สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนพระฤทัยดอนเมือง คณะคุณครูเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยง ทุกคน ผมชื่อครูวิสิทธิ์พัวรุ่งโรจน์ ทำงานที่โรงเรียนพระฤทัยดอนเมืองแห่งนี้มา จนถึงทุกวันนี้ก็ 20 ปีบริบูรณ์แล้วครับ ในความรู้สึกที่มาสอนที่โรงเรียนนี้นะครับ ก็มีความประทับใจ ก็คือ เราได้มีเป็นส่วนหนึ่ง ที่ได้ นำพานักเรียนข้ามไปถึงฝั่งในฐานะที่เราเป็นเรือจ้างนะครับ เราก็ได้แต่คอยดูความสำเร็จความก้าวหน้าของนักเรียนเหล่านั้น
ประทับใจอันดับแรกเกี่ยวกับผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่ ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะการพัฒนาสิ่งสร้างต่างๆในโรงเรียนของเรา แล้วด้วยความเมตตาปราณีของท่าน นะคะ การดูแลคุณครูต่างๆ
สำหรับความประทับใจของคุณครูสุวรรณรัตน์นะคะ ตั้งแต่เราได้มาทำงานที่นี่ เราก็ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ และ เป็นการทำงานครั้งแรก และก็ที่เดียวจนกระทั่งเกษียณอายุการทำงาน
ประทับใจท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้โอกาส และ ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ครูพรสุขปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบ ความเสียสละ ความซื่อสัตย์ และความรักในอาชีพครู ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนานักเรียน ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณธรรม ตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน และประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ
ก็ขอขอบคุณคณะ ภคินีพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพ คณะผู้บริหาร สมาคมผู้ปกครองและครูและคุณครูทุกท่านเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยง ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับที่ได้ให้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงหรือทางอ้อม ทำให้ผมได้ยืนหยัดมาได้ทุกวันนี้ อีกทั้ง ทุกท่านก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะที่ เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ขอขอบคุณทุกๆอย่างที่ สร้างคุณครูอรุณรุ่ง ให้เป็นครูอรุณรุ่งจนทุกวันนี้ จนวินาทีสุดท้ายของการเป็นครูก็ยังมอบแต่สิ่งดีๆให้ และขอบพระคุณสำหรับงานเลี้ยงในวันนี้นะคะที่จัดให้ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขอขอบคุณท่านอธิการ ท่านผู้อำนวยการ คณะซิสเตอร์ ที่ ให้โอกาส ให้ประสบการณ์ ให้ความช่วยเหลือในการทำงานแต่ละครั้งเมื่อมีปัญหา ขอบคุณคุณครูที่ได้จัดทำโครงการนี้ และก็เพื่อนร่วมงานทุกท่าน
ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านที่ให้กำลังใจ และขอพระหฤทัยอำนวยพระพรให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ ในนามตัวแทนของครูเกษียณทั้ง 4 คน ก็อยากจะขอขอบคุณท่านผู้บริหาร ที่ได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในวันนี้ให้พวกเรา และได้ให้พวกเราได้มาชุมนุมกันในวันนี้ อย่างมีความสุข อยากจะขออวยพร ให้ทุกท่านให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีความสง่างาม มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีพละกำลังในการต่อสู้ต่อไปในภายภาคหน้า ดังคำอวยพรที่ว่า อายุวันโนสุขัง พลัง ขอบคุณครับ
ทุกก้าวย่างของการเป็นครู มันไม่ได้ปูด้วยกลีบกุหลาบ แต่ทุกก้าวย่าง ในชีวิตของการเป็นครูมีแต่ความภาคภูมิใจ
การสอนหนังสือไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียว คุณครูสอนให้นักเรียนได้คิด แล้วก็แทรกคุณธรรมลงไป ผลมันออกมาแล้วค่ะ 30 กว่าปี คุณครูปลื้ม คุณครูประทับใจ
ครูพรสุขรู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน และพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณธรรมตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน
ซิสเตอร์ท่านแรก ที่ รับเข้ามานะครับนั่นก็คือซิสเตอร์ด็อกเตอร์ชวลาเวชยันต์นะครับจนวันนี้นะท่านได้กลับมาเพื่อมา จัดงานเกษียณให้นะซึ่งน่าจะเป็นพระพรของพระนะซึ่งหาไม่มีแล้วว่าจะมีผู้บริหารที่มารับแล้วก็มาส่งเรานะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับ
มีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกที มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยากให้เธอได้อยู่ตรงนี้ คิดถึงเธอ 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 คิดถึงเธอ